สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โบก็มาส่งครีมอาบน้ำนะคะ เป็นครีมอาบน้ำของซูเรียนนะคะ ครีมอาบน้ำลาวินทีนกรีนทีบอดี้แชมพูนะคะ เป็นสำหรับผิวธรรมดานะคะตัวนี้ สวัสดีค่ะ สาวซูเรียนมาแล้ว สาวเหลือน้อยมาแล้วค่ะ พี่กิฟอยู่ไหมคะ เอ๊ะ ติ้งนอง พี่กิฟอยู่ไหมคะ ฮัลโหล พี่กิฟโอเค รู้แล้วไม่อยู่ อ้าว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค ไปก่อนก็ได้วะ เราโดนมาส่งครีมอาบน้ำนะคะ รู้สึกว่าลูกค้าจะไม่อยู่ ตัวนี้นะคะ เป็นครีมอาบน้ำนะคะช่วยขัดเซลล์ผิวที่ เสียนะคะ ออกจากผิวเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำปรับสมดุลผิวให้มัน ขาวกระจ่างใสนะคะ ต้องตัวนี้เลยเพิ่มวิตามินซีให้ผิวด้วยนะคะ
โอ้หาใบมะกรูดให้หน่อย
ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดราคาสมาชิกนะคะ อยู่ที่268 บาท ถ้าราคาเต็มนะคะ อยู่ที่309 บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สินค้าซูเรียน สินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ สั่งได้เลยนะคะ อยากได้ตัวไหนก็ทักแชทเข้ามาหาโบได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องโบนะคะ ช่อง YouTube อีโบบ้านะคะ ฝากกดติดตามผลงานใหม่ๆของโบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ